ถือเป็นอีกหนึ่งคนดังที่ฮอตแบบสุดๆจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับนักแสดงแล้วก็นักร้องชื่อดังนะคะหนุ่มพีพีกฤษฏ์ที่ล่าสุดนะคะขึ้นแท่น New Eye of Maybelline คนแรกของประเทศไทย เป็นตัวแทนของแบรนด์นะคะในการสื่อสารผลิตภัณฑ์ตกแต่งรอบดวงตาแล้วก็คิ้ว ให้กับผลิตภัณฑ์ Lash Sensation Sky High Mascara Mascara ตัวดังของแบรนด์โดยได้จัดงานแถลงข่าวนะคะ พี พี X Sky High Maybelline Exclusive Live Event เปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา ณ Pearl Bangkok นะคะนำโดยคุณชัยฤทธิ์นาสมยนต์นะคะผู้นำของแบรนด์หรือว่า General Manager ของ Maybelline New York ประเทศไทยเข้าร่วมงานอีกด้วยนั่นเองค่ะ
วันนี้เรียกว่ากระแสตอบรับนี่ไม่เคยไม่เคยเท่าที่เราทำมานะครับของ Maybelline ไม่เคยอยู่ในเลเวลนี้มาก่อนนะครับ ระดับนี้นี่คือเป็นความน่าตื่นเต้นนะครับที่ทางแบรนด์เนี่ยมอบให้กับทุกๆคนนะครับโดยโดยเฉพาะแฟนๆของน้องพีพีครับถามยากเลยจุ้ยต้องบอกก่อนเลยนะครับ อันดับที่หนึ่งก็คือว่าพอทุกคนพูดถึงว่า Maybelline เนี่ยทุกคนจะคิดถึงอะไรนะครับ ทุกคนชอบคิดถึงว่านิวยอร์กก่อนเลยเนาะซึ่งนิวยอร์กเนี่ยทางแบรนด์ของเรามันก็มีความหมายมากกว่าเป็นเมืองนะครับ มันคือความหลากหลายนะครับ ความมีพลังแล้วก็fashionista นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องพีพีเนี่ยมีทุกอย่างที่บอกมาเมื่อกี้เลยนะครับ ทั้ง สาม อย่าง แล้วก็ก่อนหน้านั้นคือจุยเนี่ยเคยทำงานที่นิวยอร์กกับสิงคโปร์มาก่อนนะครับ เป็นครั้งแรกที่มาเมืองไทย พอมาทำงานเนี่ยจะ launch mascara ตัวนี้ซึ่งเป็นตัวที่สำคัญมากที่สุดของแบรนด์เนี่ยต้องคิดแล้วคิดอีกว่าจะเลือกผู้นำเสนอนะครับ brand advocate คนไหนนะครับ พอเห็นน้องพีพีขนตาที่ยาวสวย แล้วก็การที่สามารถนำเสนอนะครับขนตาขนคิ้วให้เฉิดฉายได้นะครับ อยากเฉิดฉายมานานแล้ว เพราะฉะนั้น Maybelline มอบโอกาสนี้ให้นะครับกับทุกคนครับ
ดีใจครับผมแล้วก็ตื่นเต้นมากๆ คือตัวพีเองพีได้ยินตัวมาสคาร่าตัวนี้ของทาง Maybelline มาตลอดอยู่แล้วครับผมก็เป็นตัวดังเลย คือพอทางแบรนด์ติดต่อมาอะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่าเออเราเราเราก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับเรามากๆเราไม่เคยจะ present product ที่เป็น beauty product ที่เกี่ยวกับขนตาหรือคิ้วอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันเป็นครั้งแรกของพี่เหมือนกันก็ตื่นเต้นครับผมแล้วก็ดีใจมากๆ
อืมจริง
ก็อยากขอบคุณ Maybelline แล้วกันครับผมที่ที่ที่มอบโอกาสนี้ให้กับน้องพีนะครับ
โอ้ย ขอบคุณครับ แล้วพี่จุ้ยขอบอกว่าน้องพีพี greatly exceed my expectation เนอะคือเกินความคาดหมายพี่มากเลยเพราะว่าการการ
ขอบคุณนะครับ
shoot งานตาเนี่ยถือเป็นงานที่ยากที่สุดนะครับสำหรับเครื่องสำอาง เพราะว่าน้องแล้วน้องพีพีเนี่ยนำเสนอ Sky High Mascara ได้ดีมากๆนะครับ ทั้งตัวตัวผลลัพธ์ของของ Mascara นะครับ แล้วก็วิธีการที่นำเสนอความเป็นนิวยอร์กนี่คือทำได้ดีมาก
ขอบคุณมากครับ
พี่ๆการทำงานกับแบรนด์เป็นยังไงบ้างครับกับทาง Maybelline
ก็ สนุกนะครับผมก็เป็นเป็นเป็นพี่รู้สึกว่าคือตัวพี่เองพี่ก็ทำ beauty product หลายหลายๆอย่างมาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นงานตาเหมือนที่พี่จูนพูดเลย
อืม
คือมันเป็นงานที่ค่อนข้างยากแล้วก็sensitive ด้วยเพราะว่ามันมันเหมือนว่าเราเราต้องโฟกัสตรง product ตรงนี้อย่างเดียวแล้วเรา present ทุกอย่างผ่านสายตาอย่างเดียวอย่างเงี้ยครับผมก็เป็นอะไรที่ challenge ตัวพี่มากครับผมแล้วก็รู้สึกว่าร่วมงานครั้งนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีในในในสำหรับตัวพี่เลยครับผม
อืม สำหรับตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ Sky High Mascara นะครับอันนี้แทบจะไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะว่า TikTok เนี่ยเป็นไวรัลนะครับ ถ้าเกิดทุกคนไปดูใน TikTok เนี่ยถือเป็นกระแสดังมาแล้วทั่วโลกนะครับ เริ่มแต่ที่อเมริกาไปจนถึงยุโรปนะครับแล้วก็เข้ามาถึงเอเชียนะครับ พอประเทศไทยเนี่ยรอมา สอง ปีแล้วนะครับ Maybelline Thailand เนี่ยมอบ Sky High นะครับให้กับทุกๆคนในเมืองไทยเนาะยิ่งยิ่งเรียกได้ว่าแบบทั้งมาสคาร่ายิ่งปัดยิ่งพุ่งแล้วไม่พอคือกันน้ำได้อีก คือทุกๆคนใช้ในในทุกๆโอกาสได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น dress up นะครับ stylish beautiful อย่างนี้หรือว่า every single day นะครับ ใช้เป็น everyday use ก็ได้ค่ะ
ครับผมยังไงก็ตัวพี่เองฝากฝากเออ Maybelline ด้วยนะครับผมตัว Mascara Sky High นะครับผมก็ตัวพี่เองพี่ได้ลองใช้แล้วพี่รู้สึกว่ามันมันดีจริง ๆ นอกจากจะคือมันมีสารสกัดมากมาย waterproof bamboo extract หรือว่าอะไรอื่นๆ คือเยอะมากๆเลยอยากให้ทุกคนลองไปใช้กันดูนะครับ ยังไงฝาก Maybelline ด้วยครับผม
แฟนๆ สามารถติดตามอัปเดตข่าวสารนะคะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดของ Maybelline แล้วก็กิจกรรมต่างๆ ได้ที่ Facebook Fanpage นะคะ รวมไปถึงเว็บไซต์ของ Maybelline Thailand ได้เลยนะคะ